ขอกราบก้มประนมเกียรติเจสี อัญชุลีวันทากราบลงทั้งสามครั้ง ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาฟังหมอลำเสียงดี นางเอกเสียงดี เวช กอศรี ลำลองเรียกดวงวิญญาณ เชิญพี่เชิญน้องม่วนๆ นำกันได้ ณ โอกาสนี้ครับพี่น้องครับ
โอ้ โอ้ น้อ ว่าละจับขันหน้ามาลาทูบดอก สาธุเด้อ บอกแก่องค์พระเจ้าผู้เล่าเฝ้ารักษา จั่งได้ว่าวิญญาณท่านั่งเจ้าแม่ธรณี ผู้เพิ่นเป็นสักขีรักษาวิญญาณไว้ จั่งได้ว่า สาธุ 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 นะมัตถุ โสวาตัสสะ ความนอบน้อมคือธรรมผู้รู้เลิศลือโลก อันพระพุทธกล่าวแล้ว แนวเอิ้นต่อพระธรรม กับทั้งองค์เลิศล้ำแนวนออริยะ ขอย่อมือคารวะต่อองค์พระไตรแก้ว มื้อนี้มงคลแล้วมหาชัยเลิกใหญ่ หมู่มวลหมู่หมายมาดมุ่งมาเข้าเจ้าร่วมงาน พอเจ้าภาพเพิ่นก็ได้สร้างก่อกองบุญ สละทุนสินทรัพย์กายกองขนองล้น สร้างกุศลไปให้นำคนตายสหกรณ์มารับของฝากตอนสาแล้วจั่งค่อยไป มื้อนี้เป็นมื้อตั้งกองบุญของคุณพ่อ คนมาอ่องแน่นมาล้นดังสนาม พากันกินข้าวน้ำโภชนาอาหาร มีทั้งหวานทั้งคาว ทั้งคาว ข้าวไปทางเหนือใต้ คนก็ไหลมาเข้าในงานกันดาษดื่น งานบ้านอื่นก็บ่คือบ้านนี้นาว่าบ่เซ็ง ฟังเสียงดังเป้งเป้งทางหน่วยบริการ มื้อนี้เป็นบุญงานเอ้ย เอ้ย บอกท่านในตอนเช้า ให้แก่ดวงวิญญาณเจ้าผู้ตายไปมรณาต ญาติพี่น้องได้แต่งให้เตรียมพร้อมทุกประการ แขกบ้านไกลไทยต่างบ้านได้มาร่วมโมทนา พ่อศรัทธากะสาธุ แม่ศรัทธากะสาธุ สู่คนได้ย่อนอม หอมขึ้นไปทั้งเมืองฟ้า ทั้งโลกาเอ้ย ดอกพื้นต่ำ จ้างหมอลำอีกซ้ำมาลำลองสืบฉลอง แล้วฟังเสียงมุงมุงของกองสนั่นทั้งเมืองบน สาวหมอลำมารู้ตน ตั้งแต่ดวงวิญญาณผู้เพิ่นตายนอไปแล้ว จักสิไปใส่แล้วแนวใดเอ้ยบ่ฮู้หอม หอมกินธูปกินเทียนพร้อมทั้งจันและคู่โอ้ยคันหู ให้เต้ามาคันหู ให้เต้ามา โอ้ยเด้อนอ โอ้ยนอโอ้ยนอ ละนาง
ครับม่วนๆนำกันพี่น้องครับ สวัสดีครับ